สวัสดีครับ ผมจ่าอากาศเอกวรายุทธจันทรเสนาครับ
สวัสดีครับผมจ่าอากาศเอกพิเชษฐ์ ตันแสนครับ
เป็นไงครับกับการเก็บตัวฝึกซ้อมครั้งนี้
ก็มีความพร้อมครับสำหรับ การแข่งขันชิงแชมป์โลกที่มาเลเซียครับ ก็ มีความพร้อมแล้วก็ เตรียมตัวร่างกายไว้อย่างดีครับ
มีการปรับเปลี่ยนเอ่อยังไงบ้างครับ ที่จะต้องไปในแมตช์ของ World Cup ที่มาเลเซียครับ
ครับกติกาใหม่จะจะเป็นรายละเอียดทุกทุกตำแหน่งครับจะจะเล่นยากหน่อยจะจะจะถ้าเสียลูกนึง เราต้องเอาคืนให้ได้ถ้าเอาคืนไม่ได้แต้มจะขาดจะห่างห่างห่างไปเรื่อยๆอยู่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 ทุกตำแหน่งต้องต้องละเอียดเสียเสียให้น้อยที่สุดถ้าถ้าเสียมากเราแพ้ได้แพ้ได้ทุกทีมก็ก็ฝึกทุกอย่างครับให้ละเอียดขึ้นในการเตะเสิร์ฟเปิด ให้ละเอียดเสียให้น้อยที่สุดเตะเตะให้พลาดน้อยที่สุด
ครับเล่นทีละแต้มครับ
เล่นทีละแต้ม
ละเอียดทีละแต้มทีละลูกค่อยๆเล่นไปทีละลูกไม่ต้องรีบ
แล้ว แมตช์ครั้งนี้มีการคาดหวังยังไงบ้างครับ กับตัวนักกีฬาเองฮะ ทั้งเสียงแล้วก็น้องน็อต
ก็ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับก็พยายามเต็มที่ครับ
เสียงครับ
ก็ถ้าได้รับโอกาสก็จะทำให้เต็มที่ครับเพราะว่าเราฝึกซ้อมกันอย่างหนักเพื่อ นำชัยกลับมาสู่คนไทยทุกคนครับ เราก็ศึกษาคู่ต่อสู้อยู่เรื่อยๆครับดูการเสิร์ฟการเตะของทุกประเทศแหละครับที่เราต้องเจอเพราะว่ามันสูสีกันทุกประเทศครับการแข่งในครั้งนี้ครับกติกาใหม่ครับ ก็แก้ไขทุกวันอยู่ครับจุดจุดจุดที่เราคิดว่าเราเราเสียบ่อย ครับเราก็นำมาแก้ไขทุกวันเพื่อให้ดีขึ้นเรื่อยๆเพื่อจะนำไปใช้ในการแข่งขันใน วันข้างหน้าต่อไปครับ
ก็ฝากถึงแฟนคลับหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนๆนะครับทั้งทางบ้านและที่เป็นแฟน เอฟ ซี ของเซปักตะกร้อทีมชาติไทย ช่วยเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจ ทีมเซปักตะกร้อชายไทยที่จะไปแข่งใน ที่มาเลเซียชิงแชมป์โลกก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยครับ
เย้